สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็ยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดน่าเหลืออีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้วนะครับผม อ่ะ เรามาตามชุดที่มีชื่อว่าหวย เลขของท่านมหาง่ายดูนะ เข้าสามตัวได้นะใครจับเป็นของท่านมหาง่ายเนี่ย อ่าเลขวิ่งอยู่ตรงกลางผมใส่สีไว้ให้แล้วนะ ร้อย สิบหน่วยนี่ อยู่ข้างวิ่งอยู่ตรงกลางนะสิบหน่วย วิ่งนะ อ่ะฝนก็ตกสองสามวันนะครับ ไม่แรงแต่ลินปอกแป๊กปอกแป๊กนะวันนี้ วันนี้ลมแรงนะ ดูผ้าที่แขวนไว้ก็แล้วกันนะ ลมสะบัดฟิ้วเลยนะ สำหรับข้าวก็นับรอวันจะตั้งท้องนะ เอาองศาแดด เสียงให้พอพอดีนะ เขียวน่าดูชมนะ ห้อยตอกแต่งนั้นน้ำดื่มนะครับผม ไอหมอกไอฝนยัง คลุ้งอยู่นะครับ ตกมาเรื่อยๆปอกแป๊กปอกแป๊กนิดหน่อยนะ พอข้าวกำลังได้ที่ได้ทางนี่แหละเขียว นะอ่าเรามาตามชม คำเตือนกันก่อนนะ ก่อนที่จะ ไปดู ตัวเลขกันนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะในช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม อ่าเราก็มาตามคลิปกันนะ ตำราเลขแทนกันนะครับผม ผมจำขึ้นใจกันแล้วนะ เอาเลข ชุดหมอดูให้มานะ ของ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  ของแม่นางนะ ห้าศูนย์ห้าหกหกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแปดนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเอาเฉียดเฉียด ศูนย์หกระวังมาศูนย์หกได้นะ อ่ายังคง ช่วงถามข่าวข่าวกันอยู่นะ ในช่วงนี้ ใครโชคดีบ้างนะ เลขหน้าหกเก้าเก้านะระวังจะมาเป็นเลขล่างงวดนี้ได้นะหกเก้าเก้าหก นะนี่วิ่ง ติดห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดนี่วิ่งติดนะ ติดห้าจะมาไหมสองกับห้าสี่กับแปดนะครับผม ไปหลักร้อยได้ไหมนะ หาเลขวิ่งแม่เล็กนะ ให้มาที่ห้ากับหกนะครับผมแรงหก แรงหกแน่งวดนี้นะหกหนึ่งหกศูนย์นะ ศูนย์หกหนึ่งกับหนึ่งหกศูนย์นะ หารอผลกัน ระวังหกศูนย์เม็ดเดียวนะครับผม เลขแม่เล็กเลขแม่เล็กนะ หกศูนย์เม็ดเดียวมาได้ไหมนะ รอผลนะครับผม แรงหกนะ แรงหกแรงหกจะมาตัวไหนนะระหว่างหกหนึ่งกับหกศูนย์นะ ศูนย์หกหนึ่งหก เป็นตัวแรงของแม่เล็กนะฮะ ศูนย์หก สามตัวก็ เอาสองตัวไปก่อนนะสามตัวยังว่าเอาเลยห้าศูนย์หก เข้านะงวดที่แล้วเข้านี่เห็นไหม แปดสองนะเห็นไหมแปดสองหนึ่งกับสองมาตัว อ่าเก็บก่อนนะครับผมลมแรงนะ หาเลขปริศนาหลวงพ่อนะ ไม่ออกไปวัดหลวงพ่อก็ให้ปริศนามานะ กบอยู่ในจานนะนี่เห็นไหมกบนั่งอยู่ในจาน อ่าระวังเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้านะหกเก้าเก้าหกนะไปล่างหมดนะกบอยู่ในจาน หรือจะไปบนนะครับผมนี่งวดที่แล้ว หอยอยู่ในไหแล้วนึกว่าจะห้าหกหกห้าแล้วเป็นสี่หก นะครับผมอ่าก็ฝาก เลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้า ไว้ในชุดล่างด้วยนะครับผมเที่ยวนี้ อ่าเฮียสัวเถานะ กับเองนะให้มาเด่นบนล่างนะหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าหกห้านะฮะ เฮียสัวเถา จากอำเภอเพญนะ อ่าแผ่นสูตรจับเลขวิ่งนะครับผม วิ่งที่ห้ากับหกเหมือนเดิมนะห้าหกเจ็ดห้าหกวิ่งนะ เหมือนเหมือนเลขแม่เล็กเลยนะ อ่ะสูตรมหาง่ายนะครับผม จะให้ดูอย่างนี้จะเข้าใจได้ง่ายไหม ท่านมหาง่าย ท่านเขียนแบบไหนนี่จะดูออกหรือเปล่านะ อาจจะทวนให้ดูนะ เขียนไว้แล้วนะ เขียนก็ไม่ยากนะเลขออกสองเจ็ดสองก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะเขียนเหมือนกันหมดนะ เอาหลักหน่วยมาตั้งนะนี่เอาสองมาสองมาเหมือนกันนะ หกศูนย์ห้าก็ห้ามาตั้งนี่เห็นไหม ห้าสามศูนย์ก็ศูนย์มาตั้งเขียนลงไปก็จะได้เลขเก้าตัวนะทำเป็นห้อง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  อ่าที่ วงกลมเอ้ยที่มาร์กสีไว้นะมันจะมานะ ห้าหกเจ็ดมาไม่พลาดนะห้าหกเจ็ด ก็เอามาใส่ตรงนี้นะเอามาใส่ตรงนี้มันจะตีโกนกันพอดีนะ ห้าหกเจ็ดออกเจ็ดสองนี่เห็นไหมนี่เจ็ดสองถูกนะ เจ็ดสองก็ติดห้าหกเจ็ดดีก็มาออกตัวไหนศูนย์ห้า ติดห้านะเห็นไหม เอามุมนี้ใส่มุมนี้นะ มุมนี้มาใส่มุมนี้ อ้าวห้าหกศูนย์ห้านะแปดเก้าศูนย์ ติดสามศูนย์นะอ่า ติดมาอย่างนี้นะห้าสามศูนย์นี่หลักร้อยก็อยู่ด้วยกันเห็นไหม หลักหน่วยมาอยู่ตรงนี้ สามมาอยู่ตรงนี้นี่มันจะต้องมานะ ห้าสามศูนย์ออกสี่ห้าสามนะ อยู่สองจุดนะครับผมนี่ สี่มาอยู่ตรงนี้หลักร้อยนะถูกไปตามระเบียบ อ่างวดนี้นะ สี่ห้าสาม สี่ห้าสามก็หกเจ็ดแปดนะครับผมเลขวิ่ง เอามาใส่หนึ่งสองสามกับเจ็ดแปดเก้านะออกแปดสองเห็นไหม นี่แปดนี่สองอ่าน ห้าหกเจ็ดนะเจ็ดแปดสองนะห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองแล้วก็หกเจ็ดแปด ปลาก็ดอกออกเจ็ดแปดนะใส่ด้วยกันตรงนี้นะแต่หลักร้อยสี่ขาดมาอยู่ตรงกลาง ถูกเหมือนเดิมนะ สี่เจ็ดแปดก็หนึ่งสองสามนะใส่หกเจ็ดแปด สองสามสี่นะสองจุดนี้ หนึ่งสองสามก็ติดนะฮะแปดหลักร้อยก็ติดเห็นไหม งวดนี้งวดนี้ ห้าหกเจ็ดนะใส่ศูนย์หนึ่งสองกับ หกเจ็ดแปดอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนตีก้นกันให้ดูนะ อ่าเราลอกออกมาแล้วนะครับผม นี่เป็นตัววิ่งนะห้าหกเจ็ดจะต้องมานะครับผม ตัวติดวิ่งนะ เอามาใส่กับศูนย์หนึ่งสองนี่กับ หกเจ็ดแปดนี่นะ ถ้าเราจับมาเขียน เรียงกันนะ จับสามเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูจับสามตัวนะฮะ ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปด ถ้าจับที่หกนะ เราจะได้ที่ ศูนย์ ลมพัดแรงนะ อ่าถ้าจับจับจับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะ อ่าสามตัว เจ็ดศูนย์หกเห็นไหม เจ็ดศูนย์หก แปดศูนย์หก สองศูนย์หกอ้าวเอา เอาเจ็ดหกศูนย์นะฝั่งนี้ แปดหกศูนย์ สองหกศูนย์แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์หกอ้าว ห้าศูนย์หกมีไหม น่าจะได้นะ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ถ้าจับก็จับคล้ายๆกันอย่างนี้นะในชุดสามตัว จับคล้ายๆกันเลยนะไม่ว่าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดก็เอา พวกนี้ใส่หลักร้อยกันลองดูนะ ถ้าไม่มากลุ่มนี้นะ ก็ต้องเป็นหนึ่งนะหนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ขาดเก้าถ้าเป็นหลักเก้าก็ไปเลขล่างนะ อ่านี่จับบนนะล่างล่างล่าง ล่างหกก็ไปที่ หกเก้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะชุดล่างอ่าชุดบนก็ประมาณนี้ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ในเลขสูตรมหาง่ายนะจับหกใส่เลย หกหกหกเจ็ดหกแปด ถ้าอย่างไปก็อาจจะไปล่างได้นะหกหก ไปหกเจ็ดอีกตัวหนึ่ง หกเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะอีกตัวกลับด้วย เก้าหกเก้าเจ็ด อ่าชุดนี้จะเป็นชุดล่างมากกว่านะวิ่งที่เก้า เลขล่างนะงวด ที่แล้ววิ่งให้หกนะครับผม หกอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างได้นะ วิ่งหกกับเก้า บนล่างนะบอลอ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้แหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับอ่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม วันนี้ก็ยี่สิบเท่าไหร่แล้วยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดน่าเหลืออีกไม่กี่วันหวยก็ออกแล้วนะครับผม อ่ะ เรามาตามชุดที่มีชื่อว่าหวย เลขของท่านมหาง่ายดูนะ เข้าสามตัวได้นะใครจับเป็นของท่านมหาง่ายเนี่ย อ่าเลขวิ่งอยู่ตรงกลางผมใส่สีไว้ให้แล้วนะ ร้อย สิบหน่วยนี่ อยู่ข้างวิ่งอยู่ตรงกลางนะสิบหน่วย วิ่งนะ อ่ะฝนก็ตกสองสามวันนะครับ ไม่แรงแต่ลินปอกแป๊กปอกแป๊กนะวันนี้ วันนี้ลมแรงนะ อ่าดูผ้าที่แขวนไว้ก็แล้วกันนะ อ่าลมสะบัดฟิวเลยนะ สำหรับข้าวก็นับรอวันจะตั้งท้องนะอ่าเอาองศาแดด เสียงให้พอพอดีนะ เขียวน่าดูชมนะ ห้อยตองแต่งนั้นน้ำดื่มนะครับผม ไอหมอกไอฝนยัง คลุ้งอยู่นะครับ ตกมาเรื่อยๆปอกแป๊กปอกแป๊กนิดหน่อยนะ พอข้าวกำลังได้ที่ได้ทางนี่แหละเขียว อ่าอ่าเรามาตามชม คำเตือนกันก่อนนะ ก่อนที่จะ ไปดู ตัวเลขกันนะ คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแนวทางตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะในช่องปู่เยี่ยมพารวยนะครับผม อ่าเราก็มาตามคลิปกันนะ ตำราเลขแทนกันนะครับผม คงจำขึ้นใจกันแล้วนะ เอาเลข ชุดหมอดูให้มานะ ของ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  ของแม่นางนะ ห้าศูนย์ห้าหกหกหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดแปดนะ ห้าศูนย์ห้าหนึ่งหกหนึ่งเอาเฉียดเฉียด ศูนย์หกระวังมาศูนย์หกได้นะ อ่ายังคง ช่วงถามข่าวข่าวกันอยู่นะ ในช่วงนี้ ใครโชคดีบ้างนะ เลขหน้าหกเก้าเก้านะระวังจะมาเป็นเลขล่างงวดนี้ได้นะหกเก้าเก้าหก นะนี่วิ่ง ติดห้าหกเจ็ดแปดห้าหกเจ็ดนี่วิ่งติดนะ ติดห้าจะมาไหมสองกับห้าสี่กับแปดนะครับผม ไปหลักร้อยได้ไหมนะ หาเลขวิ่งแม่เล็กนะ ให้มาที่ห้ากับหกนะครับผมแรงหก แรงหกแน่งวดนี้นะหกหนึ่งหกศูนย์นะ ศูนย์หกหนึ่งกับหนึ่งหกศูนย์นะ หารอผลกัน ระวังหกศูนย์เม็ดเดียวนะครับผม เลขแม่เล็กเลขแม่เล็กนะ หกศูนย์เม็ดเดียวมาได้ไหมนะ รอผลนะครับผม แรงหกนะ แรงหกแรงหกจะมาตัวไหนนะระหว่างหกหนึ่งกับหกศูนย์นะ ศูนย์หกหนึ่งหก เป็นตัวแรงของแม่เล็กนะ ศูนย์หก สามตัวก็ เอาสองตัวไปก่อนนะสามตัวยังว่าเอาเลยห้าศูนย์หก เข้านะงวดที่แล้วเข้านี่เห็นไหม แปดสองนะเห็นไหมแปดสองหนึ่งกับสองมาตัว อ่าเก็บก่อนนะครับผมลมแรงนะ อ่าเลขปริศนาหลวงพ่อนะ ไม่ออกไปวัดหลวงพ่อก็ให้ปริศนามานะ กบอยู่ในจานนะนี่เห็นไหมกบนั่งอยู่ในจาน อ่าระวังเป็นเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้านะหกเก้าเก้าหกนะไปล่างหมดนะกบอยู่ในจาน หรือจะไปบนนะครับผมนี่งวดที่แล้ว หอยอยู่ในไหแล้วนึกว่าจะห้าหกหกห้าแล้วเป็นสี่หก นะครับผมอ่าก็ฝาก เลขเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหกหกเก้า ไว้ในชุดล่างด้วยนะครับผมเที่ยวนี้ อ่าเฮียสัวเถานะ กับเองนะให้มาเด่นบนล่างนะหกศูนย์หกหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าหกห้านะฮะ เฮียสัวเถา จากอำเภอเพ็ญนะ อ่าแผ่นสูตรจับเลขวิ่งนะครับผม วิ่งที่ห้ากับหกเหมือนเดิมนะห้าหกเจ็ดห้าหกวิ่งนะ เหมือนเหมือนเลขแม่เล็กเลยนะ อ่ะสูตรมหาง่ายนะครับผม จะให้ดูอย่างนี้จะเข้าใจได้ง่ายไหม ท่านมหาง่าย ท่านเขียนแบบไหนนี่จะดูออกหรือเปล่านะ อาจจะทวนให้ดูนะ เขียนไว้แล้วนะ เขียนก็ไม่ยากนะเลขออกสองเจ็ดสองก็สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะเขียนเหมือนกันหมดนะ เอาหลักหน่วยมาตั้งนะนี่เอาสองมาสองมาเหมือนกันนะ หกศูนย์ห้าก็ห้ามาตั้งนี่นะ ห้าสามศูนย์เก้าศูนย์มาตั้งเขียนลงไปก็จะได้เลขเก้าตัวนะทำเป็นห้อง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  อ่าที่ วงกลมเอ้ยที่มาร์กสีไว้นะมันจะมานะ ห้าหกเจ็ดมาไม่พลาดนะห้าหกเจ็ด ก็เอามาใส่ตรงนี้นะเอามาใส่ตรงนี้มันจะตีโกนกันพอดีนะ ห้าหกเจ็ดออกเจ็ดสองนี่เห็นไหมนี่เจ็ดสองถูกนะ เจ็ดสองก็ติดห้าหกเจ็ดดีก็มาออกตัวไหนศูนย์ห้า ติดห้านะเห็นไหม ทำมุมนี้ใส่มุมนี้นะ มุมนี้มาใส่มุมนี้ อ้าวห้าหกศูนย์ห้านะแปดเก้าศูนย์ ติดสามศูนย์นะอ่า ติดมาอย่างนี้นะห้าสามศูนย์นี่หลักร้อยก็อยู่ด้วยกันเห็นไหม หลักหน่วยมาอยู่ตรงนี้ สามมาอยู่ตรงนี้นี่มันจะต้องมานะ ห้าสามศูนย์ออกสี่ห้าสามนะ อยู่สองจุดนะครับผมนี่ สี่มาอยู่ตรงนี้หลักร้อยนะถูกไปตามระเบียบ อ่างวดนี้นะ สี่ห้าสาม สี่ห้าสามก็หกเจ็ดแปดนะครับผมเลขวิ่ง เอามาใส่หนึ่งสองสามกับเจ็ดแปดเก้านะออกแปดสองเห็นไหม นี่แปดนี่สองอ่าน ห้าหกเจ็ดนะเจ็ดแปดสองนะห้าหกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองแล้วก็หกเจ็ดแปด ปรากฏว่าออกเจ็ดแปดนะใส่ด้วยกันตรงนี้นะแต่หลักร้อยสี่ขาดมาอยู่ตรงกลาง ถูกเหมือนเดิมนะ สี่เจ็ดแปดก็หนึ่งสองสามนะใส่หกเจ็ดแปด สองสามสี่นะสองจุดนี้ หนึ่งสองสามก็ติดนะฮะแปดหลักร้อยก็ติดเห็นไหม งวดนี้งวดนี้ ห้าหกเจ็ดนะใส่ศูนย์หนึ่งสองกับ หกเจ็ดแปดอ่าเดี๋ยวผมจะเขียนตีก้นกันให้ดูนะ อ่าเราลอกออกมาแล้วนะครับผม นี่เป็นตัววิ่งนะห้าหกเจ็ดจะต้องมานะครับผม ตัวติดวิ่งนะ เอามาใส่กับศูนย์หนึ่งสองนี่กับ หกเจ็ดแปดนี่นะ ถ้าเราจับมาเขียน เรียงกันนะ จับสามเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูจับสามตัวนะฮะ ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดแปด ถ้าจับที่หกนะ เราจะได้ที่ ศูนย์ ลมพัดแรงนะ อ่าถ้าจับจับจับ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะ อ่าสามตัว เจ็ดศูนย์หกเห็นไหม เจ็ดศูนย์หก แปดศูนย์หก สองศูนย์หกอ้าวเอา เอาเจ็ดหกศูนย์นะฝั่งนี้ แปดหกศูนย์ สองหกศูนย์แล้วก็ ศูนย์ศูนย์หก หกศูนย์หกอ้าว ห้าศูนย์หกมีไหม น่าจะได้นะ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ด ถ้าจับก็จับคล้ายๆกันอย่างนี้นะในชุดสามตัว จับคล้ายๆกันเลยนะไม่ว่าศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดก็เอา พวกนี้ใส่หลักร้อยก็ลองดูนะ ถ้าไม่มากลุ่มนี้นะ ก็ต้องเป็นหนึ่งนะหนึ่งห้า หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด ขาดเก้าถ้าเป็นหลักเก้าก็ไปเลขล่างนะ อ่านี่จับบนนะล่างล่างล่าง ล่างหกก็ไปที่ หกเก้า เจ็ดเก้า เก้าศูนย์ ประมาณนี้นะชุดล่างอ่าชุดบนก็ประมาณนี้ อ่าแคปหน้าจอกันเอาไว้นะ ในเลขสูตรมหาง่ายนะจับหกใส่เลย หกหกหกเจ็ดหกแปด ถ้าอย่างไปก็อาจจะไปล่างได้นะหกหก ไปหกเจ็ดอีกตัวหนึ่ง หกเก้าเจ็ดเก้า เก้าเจ็ดนะอีกตัวกลับด้วย เก้าหกเก้าเจ็ด อ่าชุดนี้จะเป็นชุดล่างมากกว่านะวิ่งที่เก้า เลขล่างนะงวด ที่แล้ววิ่งให้หกนะครับผม หกอาจจะมาทั้งบนทั้งล่างได้นะ วิ่งหกกับเก้า บนล่างนะบอลอ อ่ะหมดเวลาพอดีครับผมอำลาพาจากเท่านี้แหละ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว